โดยเกมที่เราจะศึกษากันนี้นะครับเป็นเกมของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบครับผม ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านได้เล่นทาง Play OK นะครับ เกมจะสนุกสนานขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเปิดหมากก่อนนะครับ พัฒนาโคนขึ้นคอ2อาจารย์นกกระจิบท่านตั้งรับด้วยเบี้ยงอ5ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นชอชิง2อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอ5คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอ2อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอ6คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอไข่4อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดคอ7คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอ4ครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมางอ6คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอชิง4อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิง7คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นชอชิง3อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอ7เป็นศึกม้าโยงขวานะครับ คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นจอ3อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอช้าง5คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาชอช้าง6คู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นขอไข่3อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด คู่ต่อสู้พัฒนาขุนขึ้นวังใน อาจารย์นกกระจิบขึ้นขุนวังในเช่นเดียวกันครับเป็นศึกม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้เป็นฝ่ายเดินก่อนเลือกแปรขบวนด้วยเบี้ยบ่อพรางครับเบี้ยคอ4ครับผม เมื่อคู่ต่อสู้แปรขบวนด้วยเบี้ยบ่อพรางอาจารย์นกกระจิบท่านส่งเบี้ยสูงขึ้นมาครับโจมตีเม็ด ต้องการที่จะเล่นแต้มโพรงกระรอกครับ คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยลงไปงอ8ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เม็ดแลก2เบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบกินตอบ คู่ต่อสู้ใช้ม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยที่ฉอสี่ครับคู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่ม้าครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้าลงมา จังหวะนี้ถ้าหากอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินเบี้ยที่ฉอสี่นะครับคู่ต่อสู้จะปูเบี้ยเรียง3นะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบท่านส่งม้าขึ้นมา ขู่จะกินเบี้ยครับ ถ้าหากคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยขึ้นไปไล่โคนคร่อมโคนคร่อมม้านะครับอาจารย์นกกระจิบท่านจะนำม้านะครับมาตีรุกตานี้ ซึ่งคู่ต่อสู้ก็จะเป็นรองทางเม็ดโพรงกระรอกนะครับผม ดังนั้นฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกนำโคนขึ้นไปผูกครับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบไม่กลัว เบี้ยของคู่ต่อสู้ปูเรียง3นะครับเพราะว่าอาจารย์นกกระจิบเลือกกินฉีกเบี้ยไล่โคนครับผม ได้จังหวะนะครับเพราะว่าไล่โคนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นสู่ตรงกลางครับผมที่งอ4จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบท่านกินฉีกเบี้ยครับ คู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ยอ8มากดขุนครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ หลบขุนมาที่ชอชิง2จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนบุกขึ้นมาชอช้าง5ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยกอ4อาจารย์นกกระจิบเล่นแต้มโคนเข่าลอยครับผม ทำไมอาจารย์นกกระจิบจึงยอมเสียโคนฟรีเหตุผลเพราะว่าถ้าหากคู่ต่อสู้กินโคนริมกระดานนะครับ อาจารย์นกกระจิบท่านก็จะนำม้ากินโคนตรงกลางนะครับผมซึ่งม้าจะยืนตำแหน่งดีมากนะครับแล้วก็เม็ดก็จะไหลขึ้นมานะครับ ดังนั้นโคนแต้มนี้สวยงามมากนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้เห็นดังนั้นจึงส่งโคนขึ้นไปไล่ม้าครับผม อาจารย์นกกระจิบท่านนำโคนมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ เลือกหลบขุนมาที่จอ2นะครับ ซึ่งการหลบขุนมาที่จอ2นะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีครับผมเพราะว่ามาอยู่ตากดของเรือของอาจารย์นกกระจิบครับ จังหวะเมื่อกี้คู่ต่อสู้ควรที่จะลงมาที่ฉอ1นะครับจะปลอดภัยกว่านะครับผม อาจารย์นกกระจิบเห็นดังนั้นนะครับจึงบุกโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการใช้ม้ากินตัดโคนครับ คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกินไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบทำแต้มม้าเปิดรุกครับผม รุกซ้อนนะครับทั้งม้าและเรือนะครับรุกพร้อมกันบังคับคู่ต่อสู้ต้องหลบขุนเท่านั้นนะครับ ซึ่งจังหวะนี้คิดว่าคู่ต่อสู้ควรที่จะหลบลงมาฉอหนึ่งนะครับ เพราะว่าป้องกันไม่ให้โคนมาคร่อมเรือนะครับผมแต่คู่ต่อสู้อาจกลัวขุนไม่ปลอดภัยนะครับผมจึงตัดสินใจนำขุนลงมาที่งอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบจึงทำแต้มบุกโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการแลกม้าออกไปก่อนครับ คู่ต่อสู้กินตอบ แล้วอาจารย์นกกระจิบทำแต้มโคนคร่อมเรือและม้าครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบถอยโคนมากินม้าครับเพราะว่าได้กินฟรีๆนะครับผมเป็นต่อโคนหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินโคนครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาที่งอหนึ่ง จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปซ้อนครับ โดยไม่กลัวว่าจะเสียโคนนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินโคนอาจารย์นกกระจิบจะใช้เรือรุกแล้วก็กินเรือที่กอหนึ่งครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินโคนครับ อาจารย์นกกระจิบรุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบใช้เรือนะครับกินเรือคู่ต่อสู้ที่กอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงมารุกครับผมคู่ต่อสู้ขึ้นขุนไปที่คอสามอาจารย์นกกระจิบรุกครับ ถ้าหากคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นมาที่งอสี่จะถูกเม็ดขึ้นมารุกจนเลยนะครับผม กลางกระดานเลยนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนไปตานี้ครับ อาจารย์นกกระจิบนับเม็ดมารุกครับคู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่กอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกนะครับผม บังคับคู่ต่อสู้ใช้โคนปิด พอถึงตรงนี้นะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปนะครับผม เพราะว่าอาจารย์นกกระจิบจะได้กินโคนฟรีแล้วก็เป็นต่อโคนเป็นต่อเม็ดนะครับ ซึ่งคู่ต่อสู้รับไม่ไหวอย่างแน่นอนนะครับผม ลองดูกันอีกสักนิดนะครับครูพงษ์จะสาธิตให้ดู สักเล็กน้อยนะครับผม ใช้อะไรกินก็ได้เปรียบหมดนะครับ รุกนะครับ คู่ต่อสู้หลบตานี้นะครับผม พอถึงตรงนี้นะครับอาจจะบุกขึ้นมาเรียบๆนะครับผม อาจจะยังไม่ชนะในทันทีแต่ว่าคู่ต่อสู้ก็เป็นรองถึงแพ้นะครับผม นี่คือเกมการเล่นของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับเราจะมาศึกษากันว่าเกมการเล่นของท่านอาจารย์นกกระจิบเกมนี้นะครับจะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนมีแต้มเด็ดอะไรให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ ไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เปิดเบี้ย จอสี่ครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมา คอเจ็ดครับ คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดชอชิงสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิงเจ็ด คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอเจ็ด คู่ต่อสู้ปูเบี้ยยอสามไปยอสี่ครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอหกมาคอห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอสี่ครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาครับเป็นม้าโยงขวา ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้น เป็นม้าขวานะครับผม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอ6มางอ5คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ดครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมางอ6คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอ2อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาผูกเม็ด คู่ต่อสู้พัฒนาขุนขึ้น จอ2ครับผม ขึ้นขุนวังในนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นวังในเช่นเดียวกัน คู่ต่อสู้พัฒนาม้าอีกตัวขึ้นเป็นม้าโยงขวาครับ เกมนี้ก็จะเป็นศึกม้าโยงขวาปะทะกันนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอ6มาขอ5ครับ ปูเรียง3นะครับหน้าเบี้ยสวยงามนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยขึ้นไปชอ4ปูเรียง4นะครับ มาดูว่าถ้าเจอคู่ต่อสู้ปูเบี้ยเรียง4แบบนี้ อาจารย์นกกระจิบท่านจะจัดการอย่างไรนะครับผม ทุกท่านศึกษาไว้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ก8นะครับผมมากดขุน ฝ่ายคู่ต่อสู้อยู่ตากด แต่มองเห็นว่ามีตัวขวางหลายตัวนะครับ จึงยังไม่รีบหลบขุนนะครับผม คู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยตัวนี้บุกขึ้นไปครับ เมื่อถูกคู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยชอ5ขึ้นไปในจังหวะนี้นะครับผม อาจารย์นกกระจิบซึ่งมีแผนชัดเจนที่จะระเบิดหน้าขุนของคู่ต่อสู้ ท่านจึงส่งเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับ ทุกท่านศึกษาไว้นะครับ เชิงเบี้ยนะครับผม การเดินเชิงเบี้ยในลักษณะนี้น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ โดยไม่สนใจว่าจะถูกคู่ต่อสู้กินตัดเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ เพราะจุดประสงค์ของการเล่นหมากรุก แม้ว่าเราจะเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในแต่ถ้าเราได้เป็นมือนำได้บุกคู่ต่อสู้ก่อนก็สามารถพลิกเกมกลับมาได้เปรียบได้นะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยในครับหงายไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบใช้โคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้กินเบี้ยไล่โคนครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน ทุกท่านสังเกตนะครับว่ายิ่งคู่ต่อสู้กินขึ้นไปเหมือนดึงหมากของท่านอาจารย์นกกระจิบขึ้นมายังพื้นที่กลางกระดานนะครับผมดังนั้นการตัดสินใจกินก่อนกินหลังเราจะต้องพิจารณาให้ดีๆนะครับผม เพราะว่าถ้ากินแล้วไม่พิจารณาดีๆอาจจะเป็นแต้มดึงคู่ต่อสู้มาฆ่าตนเองนะครับตรงนี้ระวังไว้ด้วยนะครับ คู่ต่อสู้กินอีกครับผม อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินขึ้นมาครับ พอถึงจังหวะนี้คู่ต่อสู้อยู่ไม่ได้แล้วครับผมต้องหลบขุนจากตากด หลบอัตรานี้ครับ เมื่อคู่ต่อสู้หลบอาจารย์นกกระจิบก็นำเรืออีกลำครับมาประกบเป็นเรือคู่กดต่อม้าต่อโคนครับผม คู่ต่อสู้มองแล้วยังไม่มีตัวไหนที่จะเสียฟรีนะครับขยับขุนมาที่คอหนึ่งครับ จะเก็บขุนก่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยเบี้ยขอสี่นะครับขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เบี้ยริมนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยริมเข้ามากิน คู่ต่อสู้เลือกทิ่มเบี้ยไล่ม้าครับ อาจารย์นกกระจิบเลือกถอยม้ากลับไปที่จอ7ครับผม เหตุผลที่กลับไปที่จอ7เพราะว่าจะขึ้นมาตานี้ได้ครับชอชิง5เป็นตายืนที่ดีมากนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมากดขุนอาจารย์นกกระจิบครับ อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าคู่ต่อสู้มีกำแพงม้าเบี้ย และอาจารย์นกกระจิบก็มีเม็ดบังขุนไว้นะครับจึงไม่หลบขุนนะครับผมจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้านะครับขึ้นมาบุกครับที่ฉอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาตั้งรับครับผมผูกเม็ดไว้ อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าขุนอยู่ตากดถ้ายืนนานๆไปอาจจะเป็นรองได้นะครับจึงหลบขุนลงไปครับผม ดังนั้นนี่คือข้อคิดเลยนะครับ ถ้าถูกเรือคู่ต่อสู้มากดต่อขุนถ้าเป็นไปได้ นะครับก็หลบขุนจากตากดนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เพราะถ้ายืนนานๆนะครับเราอาจจะถูกคู่ต่อสู้โจมตีตัวหมากที่อยู่หน้าขุนแล้วเสียฟรีได้นะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินเบี้ยอาจารย์นกกระจิบครับ อาจารย์นกกระจิบเลือกนำเรือขึ้นมาผูกครับผม เบี้ยตัวเดียวก็สำคัญนะครับผม จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำขุนนะครับลงมาคอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นขอไข่เจ็ด คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอสอง อาจารย์นกกระจิบเห็นว่าคลองเรือที่ คลองกอนะครับโล่งแล้วนะครับจึงนำเรือออกคลองครับผม เรือจะต้องอยู่ในคลองที่โล่งนะครับอย่างเช่นแนวตั้งที่โล่ง คล้ายๆอยู่ในแม่น้ำนะครับผม จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำม้านะครับขึ้นไปแลก ที่ชอ3ครับ อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าม้าที่ฉอฉิง5มีค่ามากกว่าม้าที่เพิ่งขึ้นจากแถวล่างนะครับขึ้นไปแลกดังนั้นอาจารย์นกกระจิบท่านเลือกถอยกลับไปก่อนครับ ตรงนี้ทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ศึกษาจังหวะว่าจังหวะไหนควรที่จะกินแลกกับม้าของคู่ต่อสู้หรือควรที่จะถอยลงไปนะครับ เราดูความคิดเห็นของอาจารย์นกกระจิบ เพื่อนำมาปรับใช้กับเกมของ พวกเรานะครับผม จังหวะนี้คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาที่จอ2ครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับผม คู่ต่อสู้มองเห็นว่าเรือตัวนี้ปล่อยให้กดขุนนานๆนะครับจะไม่ดีนะครับจึงนำเรือมาแลก เวลาที่ถูกคู่ต่อสู้แลกเรือแบบนี้นะครับเรามีเบี้ยสูงตัวนี้ ซึ่งจะคอยผูกนะครับแล้วก็จะได้หงายนะครับอาจารย์นกกระจิบท่านก็ยืดมาแค่ตานี้ครับ แล้วคู่ต่อสู้ ไม่ตัดสินใจแลกนะครับเพราะว่าอาจารย์นกกระจิบจะได้เบี้ยหงายคู่ต่อสู้นำเรือมาผูกโคนไว้ครับ ในจังหวะนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านมองเห็นว่าโคนที่คอ7นะครับเป็นโคนที่ ถ้าหากนำขึ้นมาใช้งานเช่นมายืนที่ตาฉอฉิง5ได้จะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับผม ท่านจึงถอยโคนลงไปนะครับเตรียมลำเลียงขึ้นมาครับ นี่คือเทคนิคการลำเลียงตัวหมากนะครับนำตัวที่ยังไม่มีประโยชน์ยังไม่ได้ใช้งานนะครับนำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาผูกโคนไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนพัฒนาขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้นำม้าไปชอช้าง3ครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาครับจอ6คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่จอ2อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาชอชิง5คู่ต่อสู้นำเรือฉอนะครับมางอ1 ในจังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้เตรียมระเบิดเบี้ยตัวนี้นะครับไปไล่โคน แต่อาจารย์นกกระจิบท่านบุกโจมตีคู่ต่อสู้เลยนะครับผมด้วยการนำโคนขึ้นมาแลกกับเม็ดครับ นำตัวใหญ่บุกเข้ามาไม่กลัวว่าจะถูกตัวเล็กกินนะครับผมนี่คือการเข้าทำนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้าลงมาครับ เมื่อคู่ต่อสู้ถอยอาจารย์นกกระจิบเสริมกำลังบุกด้วยการนำม้านะครับขึ้นมาฉอ5ครับผม คู่ต่อสู้นำม้าตัวล่างนะครับขึ้นไปผูกกันไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดขุนครับ เทคนิคนี้เรียกว่าการดึงขากางเกงไว้นะครับผม มาเกาะโคนคู่ต่อสู้ไว้ไม่ให้เรือขยับนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นำเรือมาแลกโคนจะเสียนะครับผม จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยโคนมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนกินม้ารุกครับผม คู่ต่อสู้ ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบถอยเรือลงไปครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไป ไล่ม้าครับผม อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก ที่ชอ3คู่ต่อสู้หลบตาเดียวครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกโคนตัวเก่งของคู่ต่อสู้ออกไป คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้าอีกตัวขึ้นมาครับจะมารุกคาดครับผม คู่ต่อสู้นำโคนไปป้องกัน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาเกาะโคนไว้อีกครับ และจังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยเม็ดมาไล่ม้า ในจังหวะนี้หมากของท่านอาจารย์นกกระจิบมีแต้มเด็ดครับผม อยากให้พี่ๆน้องๆทุกท่านกดหยุดคลิปก่อนนะครับลองตั้งใจฝึกคิดในจังหวะนี้กันสักเล็กน้อยครับผม ถ้าหากพวกเราเป็นหมากสีดำจังหวะนี้จะบุกคู่ต่อสู้อย่างไรดีครับ หวังว่าทุกท่านจะฝึกคิด กันทุกคนแล้วนะครับผมเรามาดูแนวทางการเดินหมากของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบท่านตัดสินใจใช้เรือเส้นแลกโคนเลยครับ ทำไมท่านอาจารย์นกกระจิบจึงใช้เรือมากินตัดโคน ถ้าหากคู่ต่อสู้ใช้เรือขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบจะนำม้ามาตานี้ รุกจนครับผม คู่ต่อสู้หลบไปไหนไม่ได้ครับ นี่คือตาม้าครับ ดังนั้นจังหวะนี้ เรือกินโคนเป็นแต้มที่สวยงามมากๆนะครับผม บังคับคู่ต่อสู้ต้องใช้เม็ดกินม้าตัวนี้ครับ แล้วอาจารย์นกกระจิบมีแต้มบุกโจมตีนะครับนำม้ามารุกคาดกินเรือ คู่ต่อสู้ขึ้นตานี้ครับ แล้วก็ถูกกินเรือ รุกครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ในตานี้ครับ นี่คือเกมการเล่นหมากรุกไทยของท่านอาจารย์นกกระจิบครับ เราได้เห็นจังหวะการเดินเทคนิคเชิงเบี้ยที่ดีๆนะครับผม แต้มไหนดีแต้มไหนเด็ด พี่น้องทุกท่านจดจำไว้ครูพักลักจำนำไปปรับใช้กับการเล่นนะครับผม แล้วพี่ๆน้องๆทุกท่านจะพัฒนาฝีมือได้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณความรู้ดีๆจากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้มอบเกมการแข่งขันนะครับ ให้กับครูพงศ์นะครับ มาอธิบายให้ความรู้กับพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ ได้รับความรู้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน อีกทั้งยังเป็นการช่วยกันอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับผม